สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้พาทุกคนมาจับปูครับ แม่ชวนมาจับปูนะครับแม่อยู่นู่นนะครับ มาจับปูนานะครับ ที่คลองในสวนหลังบ้านนะครับ นี่อันนี้แม่จับไว้ได้แล้วนะครับ นี่ ปูนานะครับ ให้ทุกคนดูครับนี่ ดูวิธีการจับของแม่เขานะครับ นี่ แม่นะครับ แม่จับ อยู่ในหนองนั่นได้ไหมแม่ ลูกน้องตามมาด้วยสองตัวเลยเนี่ย วิ่งตามมาอีก ดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูกัน วิธีการจับนะครับ โดยใช้สวิงนะครับ อุปกรณ์บ้านๆครับ ไม่มีเลยตรงนี้ นี่ได้แล้วครับทุกคนนี่ปูนะครับ ได้เนี่ย
มันกับพ่น
ใช้สวิง เอาช้อนไปช้อน นั่นได้อีกแล้วนั่นนี่ครับทุกคนนี่ ตัวมัน ตัวเล็กๆนะครับตัวไม่ใหญ่มาก วิถีชุมชนนะครับ ไม่มี เดี๋ยวทีนี้ผมมาลองมั่ง แม่สวิงมาเลย เดี๋ยวมาลองมั่งครับ เดี๋ยวดูจะได้ ลองมั่งลองมั่ง นี่ไงแม่นี่เจอแล้วเนี่ยนี่ตัวเบ้งเลยเนี่ยทุกคนนี่ นี่ครับนี่ กล้องเห็นเปล่าไม่รู้ นี่ นี่ครับนี่ครับทุกคนนี่ นี่ได้อีกแล้วทุกคนนี่ ได้อีกแล้วทุกคนครับนี่ครับนี่ครับนี่ ปูนาครับปูนา ช้อนเจองูโดดเลยนะเนี่ย ไม่เจอไม่เจอ ย้ายที่ก่อน ย้ายที่ใหม่ ย้ายมาที่ใหม่แล้วเดินย่ำก่อนให้ปูมันออกนะครับ ย่ำไว้ก่อน ได้ไหมเนี่ย เราหยบไปทางนี้อีก ไม่ขยับไปทางนู้น ทางกระป๋องนู้นนะ ต้องพยายามย่ำไว้ก่อนนะครับ ให้ปูมันออกมา หาปูแบบวิถีบ้านๆนะครับ ธรรมชาติ นี่ ลองสักหน่อย นี่ นี่ นี่แม่ นี่ได้แล้วแม่ นี่ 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 แม่มันหนีบไหมแม่
ตัวใหญ่เยอะ
นิดเดียว นี่ได้แล้ว
โอ้โห เท่านั้น
เอาย้ายที่ใหม่ครับ ย้ายที่ใหม่ ย้ายมาฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งนี้น้ำลึกไหม นี่น้ำลึก ครับ
มีปลาเหรอ
จับปูครับ จับปู โอ้โหยุงก็เยอะ มัน ไม่ค่อยมีเลยแม่ มันจะหมดแล้วมั้งแม่ โอ้โหลงลึกใหญ่ โอ้น่าจะได้เท่านี้แล้ววันนี้แม่ โอ้โหตัวนี้ตัวใหญ่ครับ แม่ได้แล้วตัวเบิ้มเลย นี่ทุกคนนี่ทุกคน ดูครับดู นี่ครับนี่ครับนี่โอ้ย นี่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  นี่ครับทุกคนนี่นี่ นี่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  กล้องมองเห็นเปล่าไม่รู้โอ๊ยเอาหล่นเลยแม่เอาหล่นเลย โอ้แม่เอากระป๋องมาใส่นะแม่ หล่นเลยโดด มันโดดมันโดดมันโดด ไฮ นี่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 ทุกคนนี่นี่ โอเคทุกคน แม่เอาเดี๋ยวมันหนีเดี๋ยวมันหนี นี่นี่นี่เดี๋ยวมันหนี จับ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  เดี๋ยว มาดูหน่อยแม่ได้เยอะปะ กระป๋องมาดูนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับทุกคน โอ้ตรงนี้มืดเดี๋ยวมาที่สว่างสว่าง นี่ทุกคนได้เท่านี้แล้วครับ วันนี้น่าจะพอแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวต้องไปคิดเมนูก่อนไม่รู้แม่เขาจะไปทำอะไรนะครับ วันนี้น่าจะพอแล้วครับทุกคน เหนื่อยแล้วเนี่ย ยุงเยอะ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาทุกคนก่อนแล้วครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นค่อยติดตามนะครับโชคดีครับทุกคน ไปก่อนแล้วครับ แม่ไม่เอากระป๋องไปเนี่ย เอากระป๋องไปด้วย